เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive อีกแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว perk ใหม่นะครับผมที่เข้ามาทางด้านของผู้มาเยือนและผู้คุมนะครับผมก็จะมีด้วยกันเนี่ย6 perk นะครับผมฝั่งละ3 perk นะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ย perk ใหม่นี้ค่อนข้างที่จะเป็น perk ที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับผมปะเดี๋ยวเราพาไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่า perk ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เหมาะกับตัวอะไรบ้างนะครับผม perk แรกเลยนะครับผมกล้าดียังไงหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรม3พิธีเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี6หน่วยนะครับผมให้ผู้คุมเป็นระยะเวลา120วินาทีนะครับผมเปิดมาด้วย perk ที่ ผมคิดว่าดีอยู่ระดับหนึ่งเลยนะเอาไว้เล่น late game นะครับผม โดย perk นี้เนี่ยถ้าพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทางด้านมือของผู้คุมเนี่ยจะเป็นออร่าสีม่วงๆนะครับผมแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยตีแรงขึ้น6หน่วยนะ เป็นระยะเวลา120วินาทีนะครับผมโดยตัวที่ผมแนะนำว่าใช้เนี่ย ส่วนตัวผมนะเป็นนายจันครับผม นายจันเนี่ยเหมาะกับ perk นี้เพราะว่าไอ้ท่าลงดาบของเขาเนี่ยบวกไปแล้วประมาณ36หน่วยใช่ไหมถ้าบวกไปอีก6เนี่ยก็เป็น42หน่วยซึ่งเกือบครึ่งหลอดเลยนะ คนคุกก็ใช้ได้ครับผม late game เนี่ยเพราะว่าคนคุกเนี่ยมันตีเปอร์เซ็นต์การตีมันยากอยู่แล้วถ้ามีบวกกับกล้าดียังไงเนี่ยอาจจะทำให้เขาแบบว่าสามารถเก็บผู้มาเยือนที่เข้ามาลุมล้อมเขาได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวตีเนี่ยผมมองว่าฮาร์ล็อกเกอร์ก็ใช้ได้ครับผมตัวอื่นเนี่ยคือมันใช้ได้แทบทุกตัวเลยครับแต่ว่าตัวที่ผมแนะนำมากสุดก็ เจ้า3ตัวนี้แหละ แต่ถือว่าเป็น perk ที่กินคอร์สค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าใช้3คอร์สกันเลยทีเดียวนะถ้าจะใช้เนี่ยต้องบริหารคอร์สให้ดีเลย ต่อไปนะครับผมสัญชาตญาณนักล่าหลังจากการสังหารผู้มาเยือนเนี่ย หากมีผู้มาเยือนอยู่ในบริเวณ30เมตรนะครับผมจะถูกแสดงออร่าทันทีเป็นระยะเวลา10วินาทีนะครับผมก็ เอาไว้เหมาะสำหรับ ผู้คุมนะผู้คุมฝึกหัดที่ไม่สามารถไล่ล่าต่อได้แบบเอ้ยโอ้ผู้มาเยือนอยู่ไหนกันเนี่ยอะไรหาไม่ได้ก็ perk นี้แนะนำนะครับผม ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าระยะ30เมตรเท่านั้นนะครับผมค่อนข้างที่จะกว้างกันเลยทีเดียวนะ โดยตัวละครที่แนะนำนะครับผมแนะนำเป็นเจ้าลิกเกอร์ครับ ลิกเกอร์นี่เป็นตัวละครที่ ไม่มี skill หาผู้มาเยือนนะ ผีพลายก็ใช้ได้ครับผม คนคุกนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ3ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยส่วนเจ้านิลการนะครับผมเขามี skill shift ของเขาในการหาผู้มาเยือนอยู่แล้วฮาร์ล็อกเกอร์ก็มีเบลก็มีนะครับผมส่วนจันเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นวงเสียงเนาะอย่างที่หลายๆคนเห็นกันเลยต่อไปนะครับผมสะกดวิญญาณหลังจากการสังหารจะทำให้วิญญาณของผู้มาเยือนดวงนั้นนะครับผมใช้เวลาในการชุบนานขึ้น2วินาทีนะ ใช้ค่าคอร์สไป1คอร์สนะผมซึ่งผมมองว่าก็ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะถ้าสำหรับสายคนที่แบบว่าโซนวิญญาณเก่งๆนะครับผมแบบสายโซนวิญญาณเลยผมว่าเหมาะเลยนะครับผมก็ใส่ได้กับทุกตัวครับแล้วแต่เลยเพราะว่าการโซนเนี่ยมันโซนได้ทุกตัวจริงๆนะ ต่อไปนะครับผมมากันที่ฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างนะครับผมว่าเขามี perk อะไรบ้างครับ perk แรกเลยนะครับผมทางออกฉุกเฉินเมื่อผู้มาเยือนออกจากจุด warp นะผมจะทำให้วิ่งไวขึ้น50หน่วยเป็นระยะเวลา4วินะครับผมแต่ติด cooldown 60วินาทีนะ ก็เป็น perk อันนี้ก็ perk อันหนึ่งเลยที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะผมแต่ว่าใช้คอร์ส3คอร์สนะคือถ้าสมมุติว่าเรามุดท่อลงโอ่งหรือขึ้นลิฟต์เนี่ยจะทำให้ตัวละครเรานะครับผมวิ่งไวขึ้น50หน่วยนะ ซึ่งถ้าเราใช้ จุด warp ใกล้ๆเนี่ยมันจะยิ่ง คุ้มมากกว่านะผมเพราะว่าคือเราสามารถที่จะฉีกไปได้ไกลกว่าไกลไกลไกลอีกอ่ะแต่ข้อเสียคือถ้าเรา warp จุดที่ใกล้เกินไปเนี่ยผู้มาเยือนก็จะแบบว่าไม่ทันได้ลุกอ่ะ ยังไม่ทันได้วิ่งเลยแบบผู้คุมวิ่งมาตีแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะครับผม ข้อดีก็อยู่กันที่จุด warp ไกลนะถ้า warp ไกลเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยแต่ถ้า warp ใกล้ก็เสี่ยงนิดนึงฮะโดย perk นี้ก็แนะนำกับทุกตัวละครใช้ได้หมดทุกตัวละครเลยนะแล้วแต่เราเลยแต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไงนั่นเองนะต่อไปนะครับผมด้ายประดิษฐ์หากผู้มาเยือนผูกสายสิญจน์นะครับโดยมีทักษะนี้อยู่เนี่ยจะทำให้ไม่จำกัดเวลาการคงอยู่ของสายสิญจน์นะครับผมโอ้โหเป็น perk ที่แบบว่าโอเคก็ดีนะครับผมกินคอร์สไป2คอร์สเองนะสายพันสายสิญจน์เนี่ยคือแบบชอบเลยนะผมเอามาใส่กับผู้ชำนาญสายสิญจน์เนี่ยคือพันสายสิญจน์กันสนุกอ่ะไม่มีวันหมดเวลานะครับแต่ว่า รู้สึกว่าในเกมมันจะมีสายสิญจน์พันได้แค่ 6-7 เส้นนะครับผมแล้วก็ถ้ามันแบบไอ้นี่มันก็จะหายไปเองนะมันจะพันไม่ได้แบบว่าตลอดเวลา ประมาณนั้นนะครับผมแต่อันนี้ก็ดีนะเพราะว่า บางทีเนี่ยจุกๆอยู่เงี้ยจะวิ่งเข้าสายสิญจน์เอ้าสายสิญจน์เวลาหมดก่อนนี่เลยครับผม perk นี้ดีครับช่วยได้เยอะเลยต่อไปนะครับผมหลีกหนีฮะ หลังจากผู้มาเยือนนะครับผมถูกผู้คุมโจมตีจะไม่ปรากฏร่องรอยเป็นระยะเวลา10วินาทีครับ อันนี้เนี่ยถ้าแบบว่าเป็นทางโล่งเนี่ย perk นี้อาจจะดูไร้ค่าไปหน่อยแต่ถ้าเป็นทางที่มีกำแพงมีหูประตูรั้วเยอะแยะนะผมจะเป็น perk ที่เนียนได้มากๆเลยเนียนได้โคตรดีอ่ะเพราะว่ารอยเท้าจะหายไป10วิเลยนะทุกคน10วินี่ถือว่านานมาก อย่างสมมุติว่าเราโดนตี1ทีเนี่ยแล้วเราปิดประตูใช่ไหมแล้วผู้คุมเนี่ยไม่เห็นเราอ่ะเราก็สามารถที่จะเนียนไปทางไหนก็ได้แต่ถ้าคนนั้นเนี่ยผู้คุมคนนั้นเขาฟังเสียงเก่งก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ มันดีมากใส่ได้กับทุกตัวเหมือนกันครับแล้วแต่เราจะใช้เลยนะก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ perk ทั้งหมดนะที่เข้ามา6 perk เนี่ยก็ บาง perk ก็ดีบาง perk ก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แต่ผมนี่ส่วนตัวผมชอบ perk ของผู้คุมนะที่ว่ากล้าดียังไงนะหู late game นี่ไล่ฟันโคตรมันอะ แต่ว่าระยะเวลามัน2 นาทีมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อย ฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยผมก็ชอบนะไอ้ตรงทิ้งรอยแบบว่ารอยหายอ่ะ รอยหายกับทางออกฉุกเฉินนะคือแบบว่าดีเลย ยังไงครับก็สำหรับมือใหม่เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะ perk พวกนี้นี่มันเป็น perk ที่เหมาะสำหรับมือใหม่อยู่นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามมันจะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะ 2,500 sub ไป เรื่อยๆ ตอนนี้ขอ 2,400 ก่อน <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมจนจบนะครับผมแล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ